สวัสดีครับ SanMinifarm สวัสดีครับนะ ต้องมีนะติดปากแล้วครับ มาคอกเดียวก่อนครับเนาะ นาติ๊ก ฮู้สึกว่านาติ๊กปล่อยมาก่อนแล้วครับนะ พ่อทรายบ่มาครับนะ นาติ๊กมาก่อนแล้ว แต่ว่าเพิ่นปล่อยบ่ฮู้ว่าไปทางใด อาจจะไปนาเพิ่นครับ จุดมุ่งหมายอยู่ท่ากกแคนปากนอกคือเก่าครับนะ SanMinifarm ก็รอๆ มาครับ อยากจะถ่ายให้เบิ่งว่าสภาพฝนตกแต่มื้อวาน มื้อก่อนครับ มื้อก่อนยามแลงครับ มื้อวานนี้ไปเลี้ยงคอกนาปังนะ แป๊บหนึ่งครับเนาะ บ่อยู่ครับ ฝนตกมื้อวานนี้ประมาณแต่กลางคืนจนว่าฮอดเกือบเที่ยงครับเนาะ ประมาณ 11 โมง ก็ไปปล่อยเม็ดน้อยๆ ครึ้มๆ อยู่ มื้อวานก็เลยได้ปล่อยงัวมาประมาณเที่ยงกว่า ไปเลี้ยงอยู่นาปังกุตกาแป๊บหนึ่งครับเนาะ ประมาณอย่างหลายก็ชั่วโมงหนึ่งครับเนาะ แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ เลี้ยงในเตยในหยัง ก็สุดท้ายไปถึงบ้านก็มา 4 โมงครึ่งนะครับ 4 โมงแลง จั่งมื้อนี้ก็ปล่อยออกมาก็เกือบ 11 โมงเช้านะครับ 10 โมงกว่า มานำก้นหมู่เลย พ่อเดชก็มาแล้ว พ่อเดชเห็นเลี้ยงอยู่ทางห้วยชัน ทางท่านได้ข้ามมูลนะครับเนาะ มื้อนี้เห็นว่าท่านมาง่าย แต่ก็อาจจะมาหรือเปล่า หรือว่าอาจจะบ่มานะครับ เพราะว่าพ่อเดชมาเลี้ยงทางนี้กับปากนอก เพิ่นมาเลี้ยงอยู่ตรงนาพอไว้ก็หลายมื้อแล้ว อาจจะว่าหญ้าบ่ทันปงนะครับเนาะ นี่ก็มาพร้อมทีมงาน <laughs> นี่ทีมงานเฮา หมูกับด่าง แต่ว่าหมีเฮาไปไสอยู่ หมีเฮาแล่นไปเล่นอยู่แถวใดครับเนาะ มาหมาสามตัวนะครับเนาะ แล้วก็SanMinifarm งัว 12 คนหนึ่งนะ เป็น 15 ทั้งหมด 16 นะ 12 13 15 16 ครับเนาะ แต่ว่าจักหน่อยก็ไปหาแม่ติ๊กแล้วครับเนาะ ตรงนาเฒ่าแม่กลาง นาไฮ่เฒ่าแม่ติ๊กพ่อทรายนะครับ จักหน่อยก็ไป มื้อนี้ก็อากาศเย็นๆ แน่อยู่ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับเนาะ ประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ก็ขอให้มันกินไปเรื่อยๆ ครับเนาะ ถ้าเป็นSanMinifarm มาคอกเดียวนี่ก็จะเป็นจั่งซี้ครับนะ ปล่อยกินไปเรื่อยๆ ให้เพิ่นใจเย็นๆ นะครับเนาะ คอยกินคอยแทะคอยเล็มมาในทาง แต่ปล่อยออกจากคอกมาพุ้นละ เล็มมาเรื่อย อ่ะ นั่งเว้ากะโดน เก็บของว่าสิย่างหนี เมื่อกี้เห็นงัวมาไกลๆ ท่าโดนบ่เห็นมาครับนะ เสียงคลิกก็ดังดี แต่ว่าดังอยู่อันเดียวบัดนี้ จั่งกระดิ่ง สายกระดิ่งของแม่แดงก็ บ่ทันได้ไปซื้อใหม่ ขาดอยู่ เพิ่งงบประมาณมาแล้วครับเนาะ เงินน้ำท่วมเข้ามาแล้ว SanMinifarm ก็ว่า เดี๋ยวไปช้อปปิ้งอยู่ครับเนาะ หามื้อว่างๆ กัน เดี๋ยวไปช้อปปิ้งจักมื้อหนึ่งครับเนาะ แต่ว่าสิได้ไปช็อปง่าย เพราะว่าภารกิจทางบ้านก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับเนาะ ข้าวก็เกี่ยวทันหมด ข้าวนาปังก็บ่มีคนดูแลให้ครับ ว่าจะหยุดจักมื้อนะ แล้วก็ไปซื้อของเลย มื้อหนึ่งเต็มๆ นะครับ ไปซื้อให้มันครบนะครับเนาะ เข้าตลาดจักมื้อหนึ่งเนาะ แต่ว่าก็ต้องหารถนำครับเนาะ ไปเจ้าของเองก็ พุ้นมาแล้วอีกแม่หนึ่งพุ้น แล่นมาแล้วพุ้น เจ้าของเองก็บ่อยากไปปานใดครับนะ ว่าจะให้มีคนขับรถไปดีกว่า เจ้าของกับซ้อนไป เสียค่ารถเอาดีกว่า เดี๋ยวไปหาชวนทีมงานก่อน เขาสิว่างกันบ่นะ ขึ้นมาแล้ว ให้มันกินอยู่นี่ก่อนครับนะ เพราะว่าไปเร็วหลายครับ กินซุมื้อมันก็หมดครับเนาะ ครับ กินอยู่นี่ไปเรื่อยๆ เพิ่นใจเย็นๆ แล้วก็เพิ่นบ่ฟ้าว เพิ่นก็กิน กินบ่อยู่บ่เซาก็อิ่มเองครับเนาะ บ่เป็นหยัง อิ่มเอง ถอยไปก่อน ถอยไปก่อน ถอยไป เฮ้ย ถอย ถอย เฮ้ย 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 นี่บ่ขาดง่ายนะครับ ส่ำนี้ก็ได้ ไป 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 มันอยู่นี่ ไป แต่ว่าก็อยากเปลี่ยนให้ใหม่อยู่ครับนะ งบประมาณเฮามีแล้ว แม่แดง ปีนี้บ่ฟื้นเลยครับ แม่แดงเฮา บ่ฟื้นเลย เอ้า มาตากแดดก็ฮ้อนอีกแล้วครับนะ แม่แดงเฮาบ่ฟื้นเลย เอ้า ช่วงก็จะเป็นแน่นๆ ครับ <laughs> แน่นฟางในคอกว่ะ เดี๋ยวออกมาซัดฟางเต็มที่ เมื่อวานก็จะไปเลี้ยงน้อยๆ ก็กินฟางหมดคืนวะเนาะ แต่พอมันเอาฟางนาปังที่เหลืออยู่เลาะให้รอบสุดท้ายไปให้กินครับเนาะ มันก็เป็นฟางอัดที่แบบฟางน้ำท่วมครับเนาะ อาจจะบ่ดีปานใด นี่ครับ ตรงนี้เขาเอิ้นร่องแคนะครับเนาะ ร่องแค ร่องแค ไป บ่ขึ้นเลยครับ ยาหยังก็บำรุงก็ฉีดแล้วครับ บ่ว่าจะเป็น AD3E หรือจะเป็นยาถ่ายพยาธินะ อาจจะรอเบิ่งจักหน่อยครับเนาะ บ่ได้ให้แต่พวกหัวอาหารข้นนะครับเนาะ พวกฮำพวกหยังบ่ทันได้กินครับเนาะ มันบ่พอครับ งัวหลายครับ แล้วก็มีหมูนำ บ่พอครับนะ ฮำให้หมูก็ต้องซื้อครับนะ เลยเฮ็ดให้เพิ่นบ่ค่อยได้กิน แต่ให้กินก็คือต้องให้กินเต็มที่ครับ สุดโต แล้วก็ต้องเอาออกมาด้านนอกนะครับ ต้องใส่ให้ซ้ำ ใส่กะละมัง ใส่อ่าง ใส่หยังให้เพิ่นกิน จั่งสิได้กิน นี่ครับ กินอยู่นี่ไปก่อนครับ จักวางจัก คราวหนึ่งแล้วกัน คราวหนึ่งจั่งไปเนาะ นี่ก็ซุ่มๆ อยู่ หญ้ากำลังฟื้นครับเนาะ หญ้ากำลังฟื้น แต่ว่าก็ปัญหาว่าอุณหภูมินี่ครับ อุณหภูมิในตัวโทรศัพท์นี่เสื่อมครับนะ หลายรอบแล้วครับเนี่ย อัดยามใดอยู่ดีๆ ก็ตัดไปซื่อๆ นะ จ่มอยู่บ่เซาครับนะ <laughs> จ่มให้เอฟซีฟังตลอด น้ำครับเนี่ย น้ำขังครับ น้ำฝนตกใส่แล้วเพิ่นก็ขัง เป็นสีนั่นครับ กำลังจะปรับสภาพ น้ำเพิ่นปรับสภาพเองครับนะ พวกน้ำ น้ำด้านบนนะครับ น้ำด้านบนไหลลงไป นี่ ให้เพิ่นกินจักหน่อยแล้วก็จะให้ปล่อยเพิ่นขึ้นทรายไปนี่ครับเนาะ นี่เป็นพื้นที่ของพนมครับเนาะ นั่น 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 บ่ได้เด้นี่ บ่ได้เด้นี่ บ่อนอื่นบ่อึดบ่อยาก นิสัยเพิ่นครับ รับท่อฝัน มักแวะไปกินครับ และตัวที่เห็นผลดีกว่าหมู่ก็คือนี่ครับนะ บุญโฮมเฮา บุญโฮมนี่ไปกินไสบ่ฮู้ครับ แต่ละมื้อนี่ มายามกลับนี่แน่นซุมื้อ เพิ่นอาจจะเป็นด้วยเพิ่นท้องนำหรือเปล่าเนาะ เบิ่งเพิ่นอิ่มง่าย แต่ว่าสำหรับท่อฝันเมื่อกี้ก็อิ่มคือกันครับ ส่วนมาก แต่ว่าก็ท้องหรือเปล่า ถ้าท้องก็ท้องต้าวครับเนาะ ต้าวผสมอยู่บ่เซา แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เป็นสัดให้เห็นนะครับเนาะ บ่ต้องแสดงอาการเลย เห็นบ่ น้ำแดงเฮา น้ำแดงเฮาก็อิ่มดีครับเนาะ น้ำแดงเฮาก็กินหญ้าดีคือกัน ดื้อ ดื้อด้วย มึนด้วย น้ำแดง ยังติดหัวบ้าง เอาออกบ้างนะ ไอ้น้ำดำนี่ ไปดูดยังมานี่ โอ้ ไปส้นครับ ไปส้นขี้ดินมา นี่ครับ ดูดไม้ดูดไหลมาครับ ดื้อมึนครับ ป้อนอาหารได้หมดครับนี่ บ่ย้านคนครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติของงัวผู้งัวพ่อพันธุ์ครับ ถ้าอยู่โดนๆ พอถ้าเพิ่นใหญ่แน่เนี่ย เพิ่นจะบ่ย้านครับ เพิ่นจะบ่ค่อยย้านคนนะ บ่แคะคน เอ้า ถอยหลังไปจักหน่อยครับนะ คือสิบ่ได้ครับนะ นี่ฮ่มครับ ฮ่มไม้อิหยังหนอ ลืมชื่อครับนี่ ฮ่มประจำเลยสำหรับร่องแคเฮา เอิ้นต้นอิหยังหนอ คล้ายๆ ต้นดู่ครับนะ สมาชิกเฮาเต็มลำ ไปใส่อีก มื้อนี้บ่แน่ เฒ่าไม้กลางอาจจะเกี่ยวข้าวนะครับนะ พอมีรถลงมาอยู่ อาจจะมีการเกี่ยวข้าวก็ได้ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ SanMinifarm ก็บ่ฟ้าวครับ <laughs> เพราะว่าเกี่ยวแล้วก็บ่ได้ลงคือเก่าครับ แต่ว่าก็ข้อดีคือบ่ได้รัดข้าวครับนะ ให้มันย่ำฟางก็บ่เป็นหยัง ปล่อยย่ำได้แหน่ รัดแหน่ก็ได้ บ่รัดก็บ่ถือว่าอันตรายปานใดนะ แล้วก็เพิ่นสิบ่สนใจนะครับนะ ถ้าเกิดว่าบ่มีข้าวแล้วงัวเพิ่นก็ฮู้ครับนะ สิบ่สนปานใด พุ้น ฟังเสียงเหมือนรถไถ รถไถหรือรถเกี่ยว อาจจะเกี่ยวเสร็จแล้วครับนะ ลากรถกลับครับนะ ยินเสียงบ่ครับ แต่ว่าคนได้ยินอยู่ แต่ว่าเสียงนี่ มาใกล้ๆ นี่ล่ะนะ รอเบิ่ง น่าจะแนมเห็นอยู่ครับ นี่ เบิ่งกะรู้ครับ เสียงรถไถล่ะครับ แม่นละ รถไถแล้ว เป็นรถไถลาก รถเกี่ยวหรือเปล่า โอ้ แม่นครับ เป็นลักษณะขาวๆ ครับ มาใกล้ละ เบิ่งดีๆ กัน เป็นคูโบต้าครับนะ ใส่รถไถลากครับ เห็นแล้ว ปึ๊บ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  แม่นบ่ แม่นครับ คูโบต้าใส่รถไถลากครับ น่าจะเกี่ยวเสร็จแล้วครับนะ ตั้งแต่เช้าแล้ว น่าจะกลับแล้ว ก็ถือว่าดีไปครับนะ SanMinifarm ก็บ่ต้องห่วงละ ในโซนนี้ ในโซนเลาะหาดร่องแคเฮานี่ แล้วก็ไปท่ากกแคน ไปปากนอกนี่ บ่มีข้าวแล้วครับบาดนี้ โล่งใจไปปอหนึ่งครับบาดนี้ โล่งใจเลี้ยงง่ายไปปอหนึ่งนะ บาดนี้ ปล่อยลงจากสะพานนะ เพิ่นแล่นครับ บ่เป็นหยังครับ ปล่อยไปเรื่อยๆ ได้ จั่งไปนำเอาก็ได้ อาจจะมีฝั่งตรงข้ามครับ ทางที่แม่พันธุ์พ่อเนียง ทางแม่เดือนไปเลี้ยงครับนะ จะเป็นพวกนับจากหนองตาตั้งขึ้นไปครับนะ หนองตาตั้ง หนองโนนงิ้วผา หนองไข่นุ่น หนองคอกงัวคอกควาย ไปพุ้น ทางบ้านลำเพิ่นครับ เขารัตนะไปทางพุ้นเนาะ เขตรัตนะไกลๆ นี่ก็เขตรัตนะคือกันครับนะ แต่ว่ามันติดโซนทุ่งกุลาอยู่ ติดฟาก คนละฟากครับ ข้ามมูลมาเป็นรัตนะเลยครับนะ เขาแบ่งกันในลำน้ำมูลครับนะ พื้นที่สำหรับทุ่งกุลาครับ สุรินทร์กับร้อยเอ็ดนะครับ ทุ่งกุลากับรัตนะนะ ถือว่าโล่งใจไปปอหนึ่งครับนะ บ่ได้เบิ่งงัว เบิ่งฟังบรรยากาศ แล้วเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ฟังSanMinifarm โม้ไปก่อนนะ อ๋อ ต้นแห่ครับ โอ้ ต้นแห่ ต้นแห่ครับนี่ กิ่งก้านสาขาพอได้เซาฮ่มทุกปีครับนะ ถือว่าเป็นฮ่มที่ดีครับนะ นี่จะเป็นพื้นที่ของ แม่ก้อม แม่ใหญ่ก้อมนะ เป็นของไอ้หมายนะครับนะ ที่มีงัวนะครับ งัวแดงที่คอกไปนำกันที่ลัดติลุดเข้าไปลัดกับ เป็นของแม่น้อมนะครับ ทีมไปนำกันกับแม่น้อมนะครับ นี่แหละ เป็นพื้นที่ของเพิ่นครับนะ หนองน้ำนี่ ปลอดภัยแล้ว จากนี้เฮากะ โอ้ย ดีใจหลายเพิ่นเกี่ยวออกว่านี่ อย่างมากก็แค่ลัดงัวออกจากฟางครับนะ ให้เพิ่นเก็บฟางเก็บหยังเรียบร้อยกะบ่ต้องลำบากไปลัดแล้วครับ นั่นก็ปล่อยไปได้สำบายครับบัดนี้ เพราะว่าโซนนี้บ่มีไผแล้ว ถ้าพอปินแล้วก็ไปโดนแล้ว แล้วก็บ่เฮ็ดนาแล้วเนาะ เอา คลิปนี้ก็โล่งใจปอหนึ่งครับนี่ พื้นที่ฝนก็ตกลงมาแล้ว มื้อหนึ่งนะ มื้อหนึ่งเต็มๆ นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เช่นเคยครับนะ อุ่นใจขึ้นมาแน่ครับ มีฝน แล้วก็ข้าวก็หมดแล้ว ข้าวนาปัง ก็จะเหลือแต่นาปีกำลังเริ่มหว่านครับนะ ทยอยหว่าน คลิปนี้พอๆ กันส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ